เมื่อกูอกหักแล้วมาหาเพื่อน
เพียงเด้ เจ็บอยู่บ่
เจ็บแขวเจ็บแขว
อ๋อปวดครับบ่ทรมานบ่ ว่ามันคิดฮอดแขวแต่นายเลยบ่เจ็บปวดอยู่บ่
จนไห้เอา
ทรมานบ่
ไห้งาก
ไห้งากแล้วคิดฮอดแขวเก่าเลย
แม่
แต่มันบ่ขึ้นมาดอกมันได้หลุดหรอก
มันสิขึ้นได้เนาะคันบ่ใช่แขวปลอมแขวไม่ก็บ่คือแขวเก่า
แม่นแขวไม่มันคือแขวเก่าดอกมันก็คือแขวแท้เนาะ
แม่นแขวแท้ครับ
แขวปลอมมันคือกันดอก
คือกัน
เจ็บอยู่ดอกแม่นบ่ครูบา
ได้บ่ขี้เดียน
ยืมมาจุดยาสูบซิเนี่ย แต่บางคนยืมมาจุดทางไฟเก่าจังไหนมันกับบุลุกดอก เกี่ยวที่มันเสียบ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไหวมึงแน่ไม่ใส่อ่ะมึงลืมของบ่ลืมของก็ลืมไปแต่มึงลืมของไม่ได้หรอกเฮ้ย โอ้ยกลับมาไม่ได้ว่ามึง กลับมาก่อนมึงกลับมาแต่ว่าเขากลับมาไม่ได้หรอกเนาะ เอากลับมามึง
เออมึงไปไหนกลับไปรถไป
ต้นไม้อ่ะดูแลดีแล้วน้ำพ้นดินมันก็เจริญเติบโต ออกใบกิ่งก้านสาขาการบ่ดูแลมันเลยมันก็เฉาตาย
มันบ่ตายหรอกมันอยู่ได้อยู่คนเดียวนั่นน่ะ
มันบ่ตายแต่มันคิดฮอด
ไม่ได้ว่ามึงเรียกว่าหัวต้นไม้เดียวนี่
ทุกเคยยืนอยู่ถือแชมป์ทับข้อ
กูปวดมือมาตายเนาะเหี่ยวเนาะ
เหี่ยวอยู่แล้วเพราะว่ามันเหี่ยวอยู่แล้วเพราะว่ามีคนไปทำลายมันไง
แม่น
มันต้องเหี่ยวธรรมดา
แม่น
กูว่าบอกอย่างนึงเลยปะ
ว่า
ตั้งแต่มือนี้เป็นตัวไปเฮาชอบเป็นหมู่กันจ้ะ
แม่กูขอเป็นหมู่มึงคนเดียว